สวัสดีครับ นี้ผมจะมา แนะนำ พืช ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นพืชที่เรียกว่าค่อนข้างจะหายาก หาดูได้ลำบากนะครับ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนก็พอมีได้ทั่วไปนะครับ ก็พบได้เฉพาะที่จังหวัดอุบลเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ต้นนี้นะครับ นี้เป็นดอกกระเจียวนะครับ หาพบได้ทั่วไป นี่ก็เป็นดอกกระเจียวขาวนะครับ ยังไม่สูญพันธุ์นะครับ มี ให้พบเห็นอยู่เรื่อยๆ นี่ก็เป็นต้นเป้งนะครับ อินทผลัมพื้นเมืองนะครับ นี่ก็เป็นดอกหญ้าขาว ข้าวตอก ก็เป็นดอกหญ้านี่ครับผม ต้นนี้แหละที่อยากจะแนะนำอันนี้ชื่อว่าต้นหัวไก่โอกนะครับ ทุกวันนี้หาดูยากแล้วนะครับ ที่ถ่ายภาพมาให้ดูนี้เป็นพื้นที่ป่า เล็กๆ อยู่ข้างหลังวัดนะครับ มีพื้นที่นิดเดียวเองครึ่งงาน เผอิญผมตามหาพืชเจ้าตัวนี้มา หลายปีแล้วครับผม ตั้งแต่สมัยเด็ก จน โตอายุ 30-40 กว่า ก็เพิ่งมาเจอที่นี่ครับ ต้นหัวไก่โอกนี่เป็น พืช ล้มลุก แต่ว่าล้มลุกก็ไม่ใช่ มันจะทิ้งหัวไว้ใต้ดิน เวลาแล้งมันก็จะทิ้งใบทิ้งดอก เหลือแต่เพียงหัว พอฝนมามันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ เป็นดอกไม้ที่สวยมากนะครับ ดอกสีแดงตัดกับพื้นหลังสีเขียว ตัวนี้จะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับโสมนะครับ โสมชบา จะเป็นพืชมีหัวใต้ดิน ก็มีสรรพคุณทางยาด้วยครับ ก็ถือว่าก็ดีนะครับ ก็ถือว่าป่านี้มีเยอะครับ มีเยอะ ดินที่ชอบก็จะเป็นดินร่วน ดินทรายนะครับ ไม่ใช่ดินร่วน เป็นดินทราย จะเป็นดินที่มีหินปนด้วยหินแห่ หินแห่ก็คือหินสีแดงนะครับ ของจริงสวยกว่านี้เยอะครับ อยากให้ช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้นะครับ นี่เป็นการขุดหัวขึ้นมาโชว์นะครับ ขึ้นมาให้ดู โดย ดาราหนุ่มของเรานะครับ อนาคตไกล หล่อที่สุดนะครับ นี่เป็นลักษณะหัวนะครับ หัวนี้ประมาณสัก10 ปีนะครับ10 ปีนี้ใช้เป็นยาได้นะครับ นี่เป็นการผ่าให้ดูครับข้างในจะเป็นยังไง กินได้นะครับ หัวนี้กินสดได้ เราสามารถ กินได้เลย แต่รสชาติก็ไม่อร่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ กินเป็นยานะครับ เพราะว่าไปเป็นยาซาง เด็กมันเป็นโรคขาดสารอาหาร กินข้าวไม่ค่อยได้เขาไปต้ม ให้เด็กกิน ครับ ป่านี้ถือว่าเยอะนะครับ ทุกวันนี้ จะเป็นไร่มัน เป็นสวนยางพาราไปหมดแล้วครับ ไม่ค่อยมีให้ดูครับ ยิ่งมีข่าวการค้นพบเฉพาะ จังหวัดอุบล มีรายงานพบที่โขงเจียม ทุกวันนี้ ระบบนิเวศถูกทำลายไปหมดแล้ว การที่เราจะหาดูพืชพันธุ์ ประจำ จังหวัดอีสาน ภาคอีสาน ก็หาดูยากครับ พืชพันธุ์บางชนิดมีเฉพาะพื้นที่นะครับ ไม่ได้พบมีทั่วไป ถ้าสูญพันธุ์ก็คือว่าหมดไปเลยนะครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นการบันทึกไว้นะครับ ว่าครั้งหนึ่ง เคยมีพืชพันธุ์ตัวนี้ หัวไก่โอกเนี่ย ขึ้นอยู่บริเวณภาคอีสาน อย่างดาษดื่นนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็เหลือน้อย ถ้าเราไม่อนุรักษ์หรือว่าไม่รักษา พันธุ์ไว้นะครับ ก็คงจะสูญพันธุ์ไปนะครับ เป็นที่น่าเสียดาย เรามาชมความสวยงามกันนะครับ ภาคอีสานเรานี้มีของอะไรดีๆเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ แย้นะครับ